สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 470 เปลวเพลิงกลืนกินความว่างเปล่าแหล่งพลังวิญญาณมากมายขนาดนี้พวกหอวิญญาณวางแผนมานานแค่ไหนกันแน่สังหารชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปกี่คนมากน้อยแค่ไหน ฮึการได้ถวายพลังให้กับหอวิญญาณถือว่าเป็นเกียรติของพวกเจ้าไม่ใช่แค่พวกมดปลวกพวกนี้เท่านั้นแม้แต่พลังในสวรรค์และพิภพนี้ล้วนควรถูกข้าผู้นี้ใช้สอยจนหมดสิ้นมันคืออะไรกันน่ะ แห้งเหี่ยวไปสมุนไพรทำไมจู่ๆถึงแห้งเหี่ยวขึ้นมาได้ล่ะเกิดอะไรขึ้นกันน่ะพลังของพวกเรากำลังไหลออกไปข้างบนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันข้าจะขึ้นไปดูด้วยอย่าทุกคนอย่าขึ้นไปนะอย่าขยับโดยพลการเด็ดขาดห้ามเข้าไปใกล้วงแหวนสีดำนั่นเด็ดขาด อะไรกันน่ะ นี่มันพลังดูดกลืนนี้แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอพลังงานทั่วทั้งสวรรค์และพิภพกำลังถูกวงแหวนแสงสีดำกลืนกินไปอย่างนั้นเหรอพลังการกลืนกินของเปลวเพลิงกลืนกินความว่างเปล่าแข็งแกร่งขึ้นแล้วอย่างนั้นเหรอแม้แต่พลังวิญญาณก็ยังสามารถถูกดูดกลืนได้ด้วยค่ายกลกลืนวิญญาณหมื่นดวงนี้สามารถเพิ่มพลังการกลืนกินวิญญาณของข้าได้ เพื่อให้พลังงานแห่งสรรพสิ่งทั่วฟ้าดินกลายเป็นของข้าเจ้าเด็กเสี่ยวเยี่ยนเตรียมตัวจะเป็นอาหารให้ข้าแล้วหรือยัง พี่เสี่ยวเยี่ยนรีบเปิดกรอบป้องกันเร็วเข้าตระกูลกู่ทั้งหมดรับคำสั่งตระกูลเหยียนตระกูลเหลยเผ่ามังกร ข้าอยู่ที่นี่แล้วดูซิว่าใครกล้าทำร้ายเจ้าสักเส้นผมกันเราชนเผ่ามังกรรับคำสั่งของข้ารับทราบจัดค่ายกลค่ายกลหมื่นเกตต้านฟ้าค่ายกลแผดเผาฟ้าทำลายโลกเปิดใช้งานค่ายกลอัศนี9ชั้นเปิดใช้งานตระกูลกู่เปิดใช้งานค่ายกลค่ายกลพิทักษ์แดนสวรรค์เทียนหยวน แรงกดดันเมื่อครู่ลดลงแล้วพลังในอากาศก็เริ่มกลับมาสงบนิ่งอีกครั้งเจ้าลุงเหม็นนี่ หือเสี่ยวเยี่ยนหุ่นเชิดวิญญาณของเจ้าบาดเจ็บอย่างนั้นหรือตามหลักแล้วต่อให้เป็นเปลวเพลิงกลืนกินความว่างเปล่าก็ไม่น่าทำให้เจ้าบาดเจ็บหนักขนาดนี้นะวงแหวนสีดำนั่นคือวิชาลับของหอวิญญาณค่ายกลกลืนวิญญาณหมื่นดวงมันสามารถดูดกลืนทั้งพลังต่อสู้และแม้ติดจิตวิญญาณได้ค่ายกลดูดวิญญาณบ้าอะไรกันเนี่ยมันปิดบังฟ้าแดดไปจนหมดทั่วแบบนี้พลังทั่วทั้งฟ้าดินก็ถูกดูดหมดใช่ไหมตกลงเจ้าพวกหอวิญญาณมันคิดจะทำอะไรกันทุกคนดูนั่นสิมันคืออะไรกันนะหมุนวนโหมกระหน่ำตะเกียงอสูรดำไม่ได้พบกันเสียนานเลยนะเจ้าหายไปนานเลยนะหุ่นเทียนตี้เจ้ายังมีชีวิตรอดอยู่จริงๆสินะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อ้าวกำลังจะเข้าเฟสสุดท้ายไม่รู้ว่าอีกกี่ตอนจะจบนะครับหุ่นเทียนตี้ก็โผล่มาแล้วนะครับการต่อสู้กันกับบอส last boss อะไรของเรานะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ